สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เสนอ พลังคิด สวัสดีครับเพื่อนๆ ได้เวลาจุดพลังคิดกับต้นคิดกันแล้วนะครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับต้นคิด
ทำไมอาจารย์ต้องใส่หน้ากากปิดจมูกด้วยล่ะครับ
ก็อาจารย์เป็นหวัดอยู่สินะครับต้นคิด
ทำไมช่วงหน้าหนาวอย่างเงี้ยคนเป็นหวัดกันง่ายจังเลยอะครับ
อาจเป็นเพราะว่าไวรัสสามารถแพร่กระจายในสิ่งแวดล้อมได้ดีในสภาพอากาศที่หนาวและแห้ง ประกอบกับเมื่ออากาศแห้ง เยื่อเมือกต่างๆที่อยู่ในโพรงจมูกของเราจะแห้งได้ง่ายด้วย ความสามารถในการกำจัดสิ่งแปลกปลอมรวมทั้งเชื้อไวรัสจึงลดลงทำให้ไวรัสสามารถแพร่กระจายเข้าสู่ระบบทางเดินหายใจได้ง่าย เหล่านี้จึงอาจเป็นปัจจัยที่เอื้อให้คนส่วนใหญ่เป็นหวัดกันได้ง่ายในหน้าหนาวครับ
เพื่อนๆมีวิธีดูแลสุขภาพอย่างไรไม่ให้เป็นโรคหวัด ส่งความคิดเห็นกันเข้ามา ต้นคิดมีพวงกุญแจสวยๆมอบให้ครับ สวัสดีครับ สนับสนุนโดย สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี